นมัสการเจ้าค่ะ
อ่าฮะ
โยมขอขอโอกาสทำความเข้าใจ ที่พระอาจารย์พูดถึงภพที่เป็นการเกิดเนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าเผื่อเราเราพูดถึงการเกิดที่ จิตดวงจิต
สภาวะจิต
สภาวะจิตครั้งสุดท้ายก่อนที่ขันธ์จะดับเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็จะไปสู่ภพภูมิที่เราเกาะติดในในช่วง
อ่าฮะ
สภาวะจิตนั้นๆทีนี้ถ้าเผื่อเรา
อ่าฮะ
ในจังหวะตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบแล้วนะคะว่า เราจะไปสู่ภพภูมิไหนหลังจากขันธ์สลาย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งในภพภูมิของปัจจุบันขณะเนี่ย
อืม
เหมือนกับว่าถ้าเราโลภ มีความ อกุศลจิตในภพปัจจุบันน่ะเราก็จะเป็นเปรตเป็นอสุรกายอะไรอยู่ใน
อ่าฮะ อ่าฮะ
จังหวะของอิทัปปัจจยตาหรือสติ
อ่าฮะ
ปฏิจจสมุปบาท
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยอยากจะขอโอกาสทำความเข้าใจอะค่ะว่า แม้แม้ปัจจุบันขณะเนี่ย ทุกๆคนก็สามารถจะมีความเป็นอรหันต์ในตัวได้ ไม่ใช่ว่าต้องรอจนกระทั่งขันธ์แตกสลายไปแล้วถึงจะไปสู่ภพภูมิที่เราปรารถนา
อืม อ่าฮะ
ไม่ทราบจะเข้าใจถูกหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อ๋อ อ่า ความเป็น
เพราะไม่งั้นเราเราก็จะรู้สึกว่าการที่
อืม
เราจะไปสู่ภพภูมิอื่นเนี่ยต้องขันธ์สลายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะเราก็จะมีความสุขในภพปัจจุบันได้อย่างไร
อืม อ่าฮะ ความมันมีสองประเด็นของโยมเนี่ยคือการไปสู่ภพเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยจิตไปสู่ภพตลอดเวลาทุกขณะที่คิด ดังพระสูตรที่องค์บอกว่าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณเมื่อวิญญาณปรากฏขึ้นแล้วเนี่ยการก้าวลงแห่งนามรูปมีเมื่อการก้าวลงแห่งนามรูปมีภพมีชาติมีชรามรณะมีนั่นคือทุกขณะแห่งความคิดเป็นภพชาติชรามรณะ นั่นประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นเรื่องของความเป็นพระอรหันต์นั่นคือต้องหลุดพ้นจากภพ นะความเป็นภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดนะพระองค์บอก การที่จิตเนี่ยไปรับรู้อารมณ์แม้ชั่วเวลาลัดนิ้วมือแป๊บเดียวเนี่ยน่ารังเกียจเหมือนมูดคูดที่เมื่อเปื้อนตัวเราแล้วเนี่ยต้องรีบล้างรีบเช็ดออกให้ไว นะ เพราะการได้มาซึ่งภพจะได้มาซึ่งชาติการเกิดและชรามรณะตามมานะ นี่เป็นความทุกข์ของสัตว์โลกทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นพรหมเทวดามนุษย์นรกเนรชานเปรตวิสัย ส่วนความสุขจะมีได้อย่างไรความสุขจะมีได้ในทุกภพถ้าเขาสามารถละถอนอุปทานในสิ่งที่เขายึดได้ พระองค์จึงสอนให้เราละความเพลิน ขณะที่มนุษย์ อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส นะ จะมีความสุขได้อย่างไร จะถอนอุปทานได้อย่างไรในเมื่อเรายังอยู่ในธุรกิจ ยังอยู่ในครอบครัว นะพระองค์บอกให้ทำสามอย่างหนึ่ง เธอต้องเห็นอัสสาทะรสอร่อย ของโลกนะหรือของขันธ์ห้า อย่างที่สองขณะเดียวกันเธอต้องเห็นอาทีนวะคือโทษ และขณะเดียวกันเธอต้องเห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านี้ นั่นแหละ อุปทานจะค่อยๆถูกถอน คนที่ยึดติดอยู่ในโลกเพราะเห็นแต่อัสสาทะ สัตว์ทั้งหลายจึงมีอยู่ในโลก และติดอยู่ในโลก แต่ถ้าผู้ใดมาตามเห็นอาทีนวะคือโทษของมัน พระอรหันต์จึงมีการหลุดพ้นจึงมี นะ นั้นใครเนี่ย ตามเห็นโทษอยู่เนืองๆเนี่ยคนนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ด้วยการใช้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นมันต้องมีอุบายวิธีให้เกิดปัญญา นั่นคือการละความเพลินคือนันทิ นันทิแปลว่าความเพลิน เราอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส พระองค์ให้ใช้การละนันทิ นะละนันทิอยู่เรื่อยๆละความเพลินละความเพลินละความเพลินอยู่เรื่อยๆนะ แล้วเราจะค่อยๆถอนอุปทานทีละนิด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 ออกมาออกมา จนกระทั่ง หลุดพ้นจากขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดได้เป็นพระอรหันต์ หลุดพ้นจากความเห็นผิดได้เป็นโสดาบัน นะมิจฉาทิฏฐิโสดาบันไม่ทำแล้ว นะ วัตโกตัวละมงคลมงคลในแบบสมณพราหมณ์เราอื่นโสดาบันไม่กระทำ ไม่เวียนไปนับถือศาสดาอื่น ไม่แสวงหาทักขิเนยบุคคลภายนอกจากศาสนานี้ โสดาบันเข้าใจแล้วว่ามรรคแปดศีลสมาธิปัญญา คือหนทางบริสุทธิ์หลุดพ้นที่แท้จริงไม่ใช่บูชาไฟนะเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นนะลูบพื้นดินนะปูหญ้า นะ ปูหญ้าสีเขียวบนพื้นดินลาดพื้นดินด้วยน้ำโคมัยสดนี่เป็นพิธีกรรมแบบต่างๆในครั้งพุทธกาล ซึ่งเขาคิดว่านี้คือมงคล ต่างคนต่างก็คิดมงคลในหลายรูปแบบ แต่อะไรเป็นมงคลที่แท้จริง พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่ได้ตำหนิการบูชาไปเสียแต่พืช การบูชาใดที่แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าไม่ล้มตายเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ แต่การบูชาใดแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย การบำเพ็ญตบะก็เหมือนกันพระองค์ไม่ได้ตำหนิไปหมด ปริพาชกบางพวกบำเพ็ญตบะแล้วได้ไปเป็นเทวดา แต่ก็ยังหลุดพ้นไม่ได้ บูชาแล้วก็ยังหลุดพ้นไม่ได้ นะการบูชาอย่างไรจึงจะหลุดพ้นได้ เดินตามคำสอนของตถาคต การประพฤติ นะตามอยู่การปฏิบัติโดยชอบยิ่งการปฏิบัติธรรมทำสมควรแก่ธรรมอยู่ในคำของตถาคตนั่นแหละเธอจะหลุดพ้น นะนั้นการหลุดพ้นก็มีไปตามลำดับ ตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์อยู่ที่ใครปล่อยอะไรได้มาก โสดาบันก็จะปล่อยได้สามอย่าง สักกายทิฏฐิ ทิฏฐิคือความเห็น ความเห็นผิดในด้านสักกายะ ว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตน เที่ยงแท้ โสดาบันจะไม่เชื่อละ ไม่ถึงสังขารใดๆโดยความเป็นของเที่ยง นะจะรู้ว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังหมด นะโสดาบันจะละวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลได้ ไม่สงสัยลังเลในอะไร ในเส้นทาง โยมรู้แล้วว่าจะไปเชียงใหม่นี่คือแผนที่เชียงใหม่ ไม่ใช่ถือแผนที่ยะลาอยู่นะอ่ารู้แล้วโสดาบันมั่นใจแล้วแผนที่นี้ถูกต้อง เนี่ยศีลสมาธิปัญญามรรคแปด จะไม่ทำอย่างอื่นละ นะ ความเห็นโสดาบันจึงมั่นคงประดุจเสาหินยาวสิบหกศอกฝังลึกลงในดินแปดศอกโผล่ขึ้นมาแปดศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใด โสดาบันก็เช่นนั้นผู้เจ้าบอก ใครจะมาชักจูงความเห็นโสดาบันไปเป็นอย่างอื่นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะ จิตจะไม่เบาเหมือนปุยนุ่นปุถุชนเนี่ยจิตจะเบาเหมือนปุยนุ่น ใครสะกิดไปซ้ายฉันก็ไปซ้ายใครสะกิดขวาฉันก็ไปขวาไปหมดเลย <laughs> ฉันไปทุกที่ นะอ่า เป็นอย่างนี้ มีประเด็นอื่นไหม มีข้อสงสัยอะไรในพุทธศาสนานะ
นมัสการครับ
อ่าฮะเชิญนะ
ในยุคดิจิทัลปัจจุบันเนี่ยมนุษย์สามารถที่จะบรรลุอรหันต์หรือนิพพานได้ไหมครับ
พระศาสดาบอกว่าอย่างนี้โยมไม่ว่าจะเป็นยุคใดก็ตาม อริยมรรคมีองค์แปดมีไหมถ้ามีมรรคแปดนะหนทางมีมรรคแปดยังมีผู้ประพฤติตามมรรคแปดยังมีอยู่พระอรหันต์ย่อมมีความพ้นทุกข์มี อินทรีย์ห้าทุกคนไม่เท่ากันไม่ใช่ว่าทุกคนขี้เกียจหมดไม่ใช่ทุกคนขยันหมด แต่ขอให้เขารู้ทาง รู้เส้นทางและเดินตามหลุดพ้นมีแน่นอน นะ เปรียบเหมือนบุรุษ ต้องการน้ำมันก็เอาเมล็ดงาเนี่ยมาเกลี่ยลงในรางปะพรมน้ำมือคั้นเมล็ด ตราบใดที่มือเขาคั้นเมล็ดถึงเขาไม่หวังจะได้นิพพานเขาก็ได้ ถึงเขาหวังเขาก็ได้ไม่หวังก็ได้เพราะมือเขาคั้นน้ำมัน นะคั้นเมล็ดงาก็ต้องได้น้ำมัน อยู่ที่เราสร้างเหตุถูกต้องไหมเนี่ยพระเจ้าตรัสไปที่การสร้างเหตุ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามโยมลองดูว่าปฏิจจสมุปบาท เหมือนเดิม สองพัน กว่าปีที่แล้วมนุษย์ก็มีผัสสะ ผัสสะแล้วก็เกิดเวทนาเกิดตัณหา ผ่านมา สองพัน กว่าปีอาตมาเอาเรื่องนี้มาอธิบายโยมก็ยังมีอาการเหมือนกัน ไปเดินห้างนะก็มีอาการอย่างนี้ ธรรมะนี้จึงจึงถูกเรียกว่าอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา และเป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ เป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมานะ พอเข้าใจนะ มีไหม ถามได้ทุกเรื่องนะเดี๋ยวอาตมาจะตอบโดยพุทธวจนะให้
งั้นถามอีกสักนิดหนึ่งครับอาจารย์
อืม
ในส่วนของที่ที่ได้ยินมาเนี่ย พระอริยสงฆ์เนี่ยหลายๆองค์เนี่ยบรรลุโสดาบันแต่ยังไม่ถึงขั้นนิพพานแสดงว่าพระอริยสงฆ์ที่บรรลุถึงโสดาแล้วเนี่ยก็ยังกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นหรือเปล่าครับท่าน
พระความเป็นอริยบุคคลเนี่ย ปุถุชนก็เป็นได้ คนธรรมดาฆราวาสนี่ก็เป็นได้ นักบวชก็เป็นได้ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นนักบวชเท่านั้น นะ โสดาบันต้องเวียนกลับมาไหมเวียนกลับมาอีกไม่เกินเจ็ดชาติ ไม่มีภพที่แปดสำหรับพระโสดาบัน โสดาบันจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มเกิดอีกหนึ่งหนึ่งชาติภพเดียวเรียกเอกพีชี อีกพวกหนึ่งกลับมาสู่สกุลสองถึงสามคราว นะเรียกโกลังโกละ อีกพวกหนึ่งเนี่ยกลับมาสู่มนุษย์นะ อีกเจ็ดครั้งมนุษย์บ้างเทวดาบ้างเทเวจามนุสเสจะ นี่เรียกสักตกตุปรมัง สามพวกสกทาคามีเป็นเทวดาคราวเดียวอนาคามีไปเกิดเป็นพรหมคราวเดียวแล้วปรินิพพานในภพนั้นพระอรหันต์ก็คือหลุดพ้นเลย นะ นี่กลุ่มของอริยบุคคล ซึ่งเป็นได้ทั้ง <coughs> ฆราวาสแล้วก็นักบวช นักบวชเนี่ยแค่ให้มีเวลาว่างมาก เพื่อหลุดพ้นได้เร็ว พุทธเจ้าบอกว่าฆราวาสคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลี นะบรรพชาเนี่ยเป็นโอกาสว่าง ถ้าเรามาบรรพชามันเป็นโอกาสว่าง การที่จะทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวเหมือนสังที่ขัดดีแล้วเนี่ยทำได้ยาก ฉะไหนเราจะพึงปลงผมและหนวดครองผ้ากาสายะออกบวชจากเรือนเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเถิดดังนี้ จึงตัดสินใจออกบวชอย่างนี้ไง เพื่อเข้าถึงความเป็นโอกาสว่างมีเวลาว่างมาก ดังนั้นนักบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพอะไร นักบวชเนี่ยเข้าถึงอาชีพขอทาน นะพระองค์ตรัสไว้เลย ว่าเราทั้งหลายเนี่ยเข้าถึงอาชีพนี้ นะแต่เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์อะไร พระองค์บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาชีพต่ำที่สุดในบรรดาอาชีพทั้งหลายคือการขอทาน คำสาปแช่งอย่างยิ่งในโลกนี้คือคำสาปแช่งว่าแกถือกระเบื้องในมือเที่ยวขอทานเถิดดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกุลบุตรทั้งหลายเข้าถึงอาชีพนี้เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งประโยชน์เพราะอาศัยอำนาจแห่งประโยชน์ไม่ใช่เป็นคนหนีราชทัณฑ์ไม่ใช่เป็นคนขอให้โจรปล่อยตัวไปบวช ไม่ใช่เป็นคนหนีหนี้ไม่ใช่เป็นคนหนีภัยไม่ใช่เป็นคนไร้อาชีพจึงบวชเห็นไหม อีกอย่างหนึ่งกุลบุตรนี้บวชแล้วโดยคิดเช่นนี้ว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกอย่างเอาแล้วโดยชาติชรามรณะ เขาเนี่ยเห็นว่าความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยกำลังมาเยือนเขาเขากำลังจะแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่เขาถูกบังคับมาให้เข้าถึงอาชีพนี้ นะ การที่พระศาสดาบัญญัติให้ภิกษุเข้าถึงอาชีพนี้เพราะอะไรเพื่อให้มีเวลาว่างมาก นะ อาหารแสวงหามาเพื่อความอยู่ได้ของอัตภาพ เพื่ออนุเคราะห์การประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้น เวลาที่เหลือใช้ในการประพฤติปฏิบัติเดินจงกรมนั่งสมาธิเพื่อทำจิตหลุดพ้นให้ได้หน้าที่ของพระมีแค่นี้ ไม่มีอย่างอื่น นะ เวลาใส่บาตร พระวัดหนึ่งให้พรวัดหนึ่งไม่ให้พรโยมว่าตกลงแล้วให้พรหรือไม่ให้พร จริงๆแล้วผู้เจ้าเนี่ยบอก การอนุโมทนาคือการให้พรเนี่ยเรียกการอนุโมทนาวัด วัดข้อวัดในการอนุโมทนาพระองค์บอกว่าให้กระทำในที่ฉัน ในที่นั่งฉัน ไม่ได้อนุญาตให้ขณะบิณฑบาต การยืนแสดงธรรมก็ห้ามไว้ด้วย ห้ามยืนยืนแสดงธรรม นั้นเวลาพระไม่ศึกษาพุทธวจนะจึง กระทำผิดตามพระวินัย นะ เห็นนะ
ความหมายท่านอาจารย์หมายถึงว่า พระที่รับบาตรแล้ว
อือ
เอ่อเอ่อ ตรวจให้ผมพูดภาษาแบบชาวบ้าน่
ใช
นะฮะที่
อืม
สุขะอะไรอะไรอะไรนั่นนะฮะ
อ่า ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำ
บินแล้วก็ไปเลยรับอาหารแล้วไปเลยนะ
แล้วถ้าทำแล้วเนี่ยเอ่อ ทำแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอุบายเพื่อทำให้ญาติโยมนี่มีความสุขสุขอย่างนี้เนี่ยผิดไหมฮะเนี่ย
อุบายใหม่ห้ามบัญญัติเนี่ยอย่าบัญญัติเพิ่ม <laughs> ต้องเชื่อมั่นว่าพระเจ้าฉลาดที่สุดแล้ว
ดูแล้วรับบาตรแล้วไปเลยไปเลยนะฮะ
ไปเลย ใช่
พอดีตอนผมบวชนี่ผมรับแล้วผมสวดต่อนะฮะ
แล้วพระ
ถูกถูกถูก
พระต้องถอดรองเท้าไหมเวลาเดินบิณฑบาต
ครับ
ไม่มีบัญญัติ
อ๋อเหรอฮะ
ใส่ก็ใส่ก็ได้ถอดก็ได้
ผมผมผมเจอพระอาจารย์ช้าไปฮะเท้า เท้าผมระบมไปหมดเลย
เท้าพองไปแล้ว แล้วฆราวาสล่ะเวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้าไหม ไม่มีบัญญัติ ไม่ต้องถอดก็ได้ยืนสูงกว่าได้ไหม ได้หมด โยมดูว่าเวลาโยมไปให้ตังขอทานขอทานชี้ว่าถอดรองเท้าก่อนให้เงิน <laughs> ทำได้ไหม ไม่ต้องเอาสิใช่ไหม ไม่ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยในการออกบิณฑบาตไม่เคยบัญญัติอะไรกับญาติโยมเลย ตามสะดวกฉันไปขอเธอนะไม่มีเงื่อนไขกับญาติโยมทั้งสิ้น บีบพระอย่างเดียวเลยไปบิณฑบาตต้องห่มจีวรซ้อนสังฆากัดลูกดุมลังดุมบิณฑบาตโดย เอื้อเฟื้อต้องเดินสำรวมสายตาทอดลงต่ำอย่าเดินไขว้แขนอย่าผ้าโพกหัวมีเสียงน้อยไปในละแวกบ้านโอ้โหบัญญัติเพียบเลยพระนี่แทบกระดิกตัวไม่ได้เดิน <laughs> สำรวมอย่างดี <coughs> ข้อวัดบังคับมาที่พระ เพราะเรากำลังจะไปขออาหารจากเขาอย่าไปตั้งเงื่อนไขกับฆราวาสไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นตามสะดวก นะ นี่พระก็เข้าใจผิด นะ
ถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างตอนนี้เนี่ย อย่างกรณีอย่างถ้าสมมุติว่าผมเกิดอยากจะไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วผมบิณฑบาตแต่ว่าผมไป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 เอ่อเดินบาตเนี่ยนะฮะแล้วผมใส่รองเท้าเนี่ย
อ่าฮะ อืม อืม
มันก็จะกลายเป็นว่าเนื่องจากว่าสังคมนี้ ได้ถูก สร้างสร้างเป็นนอมเป็นกฎของสังคมไปแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วผมจะถูกติฉินจากฆราวาสหรือจากคนที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะทำยังไง
ธรรมดา ธรรมดาโยมจะยืนเคียงข้างพระเจ้าหรือยืนเคียงข้างกฎสังคม
ธรรมดา
ใช่ไหมนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องวัดต้องวัดใจ
ใจเย็นๆผมแค่ถามนะ ผมแค่ถาม อย่าอย่าถือผมเป็นคนอีกฟากฟ้างหนึ่งของท่าน เออ
เนี่ย พระเจ้าจึงบอกให้ทรงไว้เชิญอยู่
พระอาจารย์คะจะขออนุญาตสอบถามเรื่องอย่างเวลาที่เราใส่บาตรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าผู้หญิงเวลาที่โดนบาตรพระอย่างเงี้ยค่ะจะถือว่าคนใส่บาตรเนี่ยทำผิดไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มี กฎระเบียบห้ามแค่พระ ห้ามพระไม่ได้กฎระเบียบไม่มีไปจับญาติโยมเลย นะ
ค่ะหมายถึงว่าเวลาผู้หญิงใส่บาตรใช่ไหมคะแล้วแบบว่ามือไปโดนบาตรพระอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่มีไม่มีผิดอะไรทั้งสิ้น
ไม่มี หรือว่าถ้าเดินแบบว่าเดินเฉียดกับพระแล้วเผอิญว่าในเรื่องของลมที่ปลิวมาแล้วจีวรมาโดนผู้หญิงไม่มี
ไม่มีความผิดอีกเหมือนกันไม่มีอย่าไปคิดอะไรเองนะฮะเชิญโยมข้างหลัง
พระพระอาจารย์ครับขออนุญาตถามนะฮะ ในกรณีอย่างอย่างพระเกษมนี่นะฮะที่ไปลบหลู่พระพุทธรูปนี่นะฮะอันนี้พระพระอาจารย์คิดว่ายังไงครับมีมีความคิดว่ายังไงครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เออ เรื่อง เรื่อง รูปปั้นรูปหล่อเนี่ยจริงๆแล้วผู้เจ้าก็ไม่ได้บัญญัติ แต่ถามว่าจำเป็นไหมจะต้องไปทำลายไม่จำเป็นเพราะเหตุว่าอะไร เพราะบุคคลผู้มีจิตแสวงหาที่พึ่งนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เป็นคนดีเบื้องต้น เขาไม่ใช่คนเลวคนที่ยังกราบไหว้บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ภูเขาแม่น้ำลำธารอะไรไม่ใช่คนเลว เป็นคนดีเบื้องต้นซึ่งสัมมาทิฏฐิเบื้องปลายก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนี่แหละเป็นตัวพาเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิเบื้องปลาย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปทำลายอะไร นะ <coughs> ถึงแม้ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัตินะแต่เราก็ไม่ไม่ไปยุ่งอะไร แต่จะให้เราไปสร้างไปทำอะไรไหมเราก็ไม่ทำ เพราะสิ่งที่เป็นตัวแทนพระตถาคตคือธรรมะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้ดีแล้วจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา นี่แหละเนื้อธรรมะนี่แหละโยมนะ อ่าตัวเนื้อธรรมะหนังสือพุทธวจนะนี่ นะนี่คือ เนื้อแท้ คือศาสดาของพวกเราที่เราต้องปกปักรักษา นะรัชกาลที่ห้าจึงพูดคำหนึ่งว่าช่วยกันถนอมรักษาพระพุทธวจนะเอาไว้ นะ ท่านจึงสละพระราชทรัพย์ของพระองค์เองเนี่ย สองพัน ชั่ง นะทำบาลีสยามรัฐนี้แจกจ่ายไปสองร้อยหกสิบกว่าแห่งทั่วโลก นะและทั่วประเทศทุกวัดวาอาราม นี่เป็นบารมีของรห้าที่ทำให้ บ้านเมืองมัน เจริญขึ้นมารอดพ้นได้จากพยันตรายต่างๆนะ เพราะว่าบารมีในการขับเคลื่อนคำพระตถาคตนะ <coughs> นั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ เชิญเยอะ
อาจารย์ครับเออผมสงสัยก็คือ คือผมมีข้อสังเกตคือพระพม่าเนี่ยนะครับ
อ่า
เขาบิณฑบาตทั้งวันนะครับมันเออครับ
อ๋อ
ไม่ไม่ทราบว่าเออมันผิดผิดวิธีหรือ
อ่าฮะ
วินัยไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าจริงๆเป็นอย่างนี้ ก่อนผู้เจ้าบัญญัติเนี่ยพระบิณฑบาตทั้งวันเหมือนกันฟรีสไตล์นะ ตีหนึ่งตีสองกี่โมงก็บินได้นะเช้ากลางวันเย็นได้หมดกลางคืนพระอุทายีนี่บินกลางคืนด้วย นะเจอผู้หญิงด้วยแสงฟ้าแลบแสดงมืดมากฟ้าแลบปุ๊บอ้าวผู้หญิงอยู่ตรงหน้า ผู้หญิงก็ตกใจบอกผีเปรตมาแล้วอุทายีบอกว่าน้องหญิงเราเป็นภิกษุมาเพื่อบิณฑบาต ผู้หญิงก็ว่าให้เลยพ่อตายแม่ตายไงต้องมาบิณฑบาตหาอาหารเวลากลางค่ำกลางคืน นะอ่า ก็เลยมาปรารภกับพระศาสดา ว่าที่พระพุทธเจ้าเนี่ย <coughs> สั่งประชุมสงฆ์ครั้งที่หนึ่ง แล้วสั่งงดอาหารมื้อกลางวัน ข้าพระองค์เนี่ยน้อยเนื้อต่ำใจมากก็เขามีศรัทธามาถวายอาหารทำไมพระเจ้าไม่ให้ทานล่ะใช่ไหมอ่า แต่ด้วยความรักเคารพในพระศาสดาไม่ฉันก็ไม่ฉัน นะ ต่อมาอีกสักพักหนึ่งสั่งประชุมสงฆ์อีกสั่งงดมื้อเย็น นะแสดงว่าแต่ก่อนพระฉันเช้ากลางวันเย็นเลยนะ แล้วครั้งแรกที่พระเจ้าบัญญัติงดมื้อกลางวันก็ฉันเช้ากับเย็น ครั้งที่สองสั่งงดมื้อเย็นเหลือเช้ามื้อเดียว นะเมื่อเช้ามื้อเดียวก็คือบิณฑบาตครั้งเดียวอุทายีจึงมาบอกว่า ครั้งแรกๆเนี่ยโมโหพระเจ้าว่านะแต่หลังจากพิจารณาไปแล้วเนี่ย ข้าพระองค์รู้สึกมีความสุขมากที่บิณฑบาตเฉพาะเวลาเช้า ไม่ต้องคอยตกหล่มเวลากลางคืนมองไม่เห็นขี้เลนโดนหนามเกี่ยวเหยียบไปบนแม่วัวแม่โคที่กำลังนอนถูกโจรปล้นบ้างอะไรบ้างความทุกข์เช่นนั้นของข้าพระองค์หมดไปเลย นะ เพราะฉะนั้นพระเนี่ย ฉันมื้อเดียว โดยศีล ใครฉันมื้อที่สองปรับอาบัติปาจิตตี ลองไปดูอันนี้อันหนึ่งภิกษุใดฉันเสร็จห้ามเสียแล้วเคี้ยวก็ดีฉันก็ดีซึ่งของเคี้ยวก็ดีของฉันก็ดีอันไม่ใช่เดนเป็นปาจิตตี ถูกปรับอาบัติปาจิตตีถ้าฉันครั้งแรกเสร็จแล้วไปฉันมื้อสองแล้วอาหารนั้นไม่ใช่อาหารเดน เดนคืออาหารที่เหลือจากภิกษุ คนอื่นที่ฉันเหลือหรือภิกษุที่ป่วยไข้ฉันเหลือ นะ นี่มีวินัยบัญญัติอยู่ในสิกขาบทปาฏิโมกข์ซึ่งภิกษุต้องสวดทุกกึ่งเดือนใครจะบอกไม่รู้ไม่ได้ นะ นั่นเห็นไหมข้อปฏิบัติผิดมาเยอะนะโยมนะอ่าต้องค่อยๆกลับคืนไปสู่ความถูกต้องเนี่ยทีละเล็กทีน้อย ลองไปดูที่พระฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งหนสิกขาบทก่อนปาฏิโมกข์ <coughs> มีบัญญัติไว้หลายที่มากเลย มีตรงนี้ถึงเก้าพระสูตร นะซึ่งถ้ารวมพระสูตรนี้ซึ่งตรัสซ้ำกันสักเก้าเก้าครั้งเนี่ยจะเป็นสิบแปดพระสูตรนะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ฉันอาหารวันหนึ่งเพียงหนเดียวเว้นจากการฉันในราตรีและวิกาลนะ เนี่ยในท้ายเนี่ยของอันนี้จะบอกว่าแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งลองไล่ขึ้นไปนะ เนี่ยอ่าแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง สิกขาบทตรงนี้จะห้ามพระเนี่ยดูหมอดูฤกษ์ดูยามปลุกเสกเลขการทำน้ำมนต์ห้ามทุกอย่างเลยลองไปดู สิกขาบทกลุ่มนี้จึงไม่มีใครกล้ามาพูดไง พระจึงไม่อยากสอน นะเพราะว่ามันกระเทือนตัวเองไง ทั้งๆที่เป็นคำของพระตถาคตเห็นไหม ก็พยายามไม่เปิดเผยข้อมูล นี่เป็นเหตุอย่างหนึ่งที่ทำไมพระไม่กล้าสอนพุทธวจนะกัน สอนแล้วมันกระเทือน และมันต้องละเลิกอะไรอีกหลายอย่าง นะอ่า โยมลองดูสิกขาบทตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งสมณะหรือพราหมณ์บางพวกฉันโภชนะที่ทายกถวายด้วยศรัทธาเขาศรัทธาแล้วเนี่ยทายกแปลว่าผู้ให้เขาถวายอาหารแล้วด้วยศรัทธาเนี่ยท่านเหล่านั้นยังสำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการเลี้ยงชีวิตผิด เพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปันนี้อยู่คืออะไรบ้าง ทายลักษณะในร่างกายนิมิตลางดีลางร้ายทำนายฝันทำนายชะตาทำพิธีโหมเพลิงเบิกแว่นเวียนเทียนซัดโปรยแกบโปรยลำโปรยข้าวสารจองเปลียงจุดไฟบูชาเสกเป่าพลีด้วยโลหิตหมอดูอวัยวะร่างกายหมอดูภูมิที่ตั้งบ้านเรือนหมอปลุกเสกหมอผีหมอทำยันกันบ้านเรือน ส่วนภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดผู้เจ้ามองว่าเป็นการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งพระทำไม่ได้แล้วจริงๆนะอ่า <coughs> ต้องปรับกันอีกเยอะเลยโยม นะต้องปรับกันอีกเยอะค่อยๆปรับ แต่ไม่ปรับก็ไม่ได้ศาสนามันจะหมดไปโยมมันจะหมดไปเรื่อยๆนะอ่ามันจะหายไปหายไปเราจะมีข้อวัดใหม่พิธีการใหม่แต่งเติมเข้ามาเรื่อยๆโดยใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ลองทำสมาธิกันสักหน่อยไหมมีคำถามเพิ่มเติมไหม มีตกค้างไหมคำถาม ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยวก่อน อาจจะเลิกจะให้ลองทำสมาธิกันสักพักหนึ่งสักห้านาทีนะ ให้เราได้ทราบว่าวิธีการเจริญอานาปานสติการทำจิตให้สงบหรือหลุดพ้นนั้นจะทำได้อย่างไร นะ ให้เราทำความรู้สึกอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกนะ หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้เนี่ยอย่างพระตถาคตได้ตรัสเอาไว้ ไม่ต้องมีคำพูดอะไรในใจ เพียงรู้สึกถึงลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกเฉยๆ แล้วก็อย่าตั้งใจมากเกินไปอย่าตั้งใจน้อยเกินไป วางจิตพอดีพอดี ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธินี้แล อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของรำงับ เป็นของประณีตเป็นของเย็น เป็นสุขวิหารและย่อมยังอกุศลธรรมอันเกิดขึ้นแล้วให้อันตรธานไป ให้ลำงับไป โดยควรแก่ฐานะ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝุ่นธุลีฟุ้งขึ้น แห่งเดือนสุดท้ายของฤดูร้อน ฝนหนักที่ผิดฤดูตกลงมา ย่อมทำฝุ่นธุลีเหล่านั้นให้อันตรธานไป ให้ลำงับไปได้ โดยควรแก่ฐานะ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติสมาธิ อันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ก็เป็นของรำงับ เป็นของประณีต เป็นของเย็น เป็นสุขวิหาร และย่อมยังอกุศลธรรม ที่เกิดขึ้นแล้ว ให้อันตรธานไป ให้ลำงับไป โดยควรแก่ฐานะได้ฉันนั้น จากนั้นก็ค่อยๆออกจากสมาธิมานะ นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้ มา สั่งสมสุตตะในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้านะ ได้สร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องในความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ก็ขอให้เหตุปัจจัยนี้จงเป็นเหตุปัจจัยให้พวกเราทั้งหลายมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมความปรารถนา ที่สุดขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ